สวัสดีครับ ผมนาย Aphichai Suknonchan วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอิทธิบาท4เราทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจน หรือเกิดในชนชั้นใด สถานะไหน ศาสนาลัทธิใด ย่อมแสวงหาความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้น แต่ความสำเร็จย่อมไม่มีทางเกิดขึ้นได้หากปราศจากหลักธรรมะหนึ่งบท นั่นก็คืออิทธิบาท4ซึ่งหมายถึงหนทางแห่งความสำเร็จ4ประการ อิทธิบาท4นั้นประกอบไปด้วยฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา ข้อที่1 ฉันทะ อิทธิบาท4ข้อแรกที่เป็นหัวใจสำคัญ เพราะฉันทะหมายถึงความพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองทำ ความต้องการที่จะทำสิ่งนั้นๆ ความมีศรัทธาที่จะทำให้สิ่งนั้นบรรลุตามเป้าหมายของเรา ข้อที่2 วิริยะหมายถึงความภาคเพียร คือ แข็งขัน อดทน กล้าหาญในสิ่งที่ตนเองทำและรับผิดชอบ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ต้องการ ข้อที่3 จิตตะหมายถึงความเอาใจใส่ในสิ่งที่ตนเองทำ ความไม่เบื่อหน่ายในสิ่งที่ทำ มีความตั้งใจจดจ่อในสิ่งนั้น มีสติรอบคอบในการทำ หรือจะพูดให้มันสั้นลงก็คือ การมีสมาธิกับงานที่ทำนั่นเอง ข้อที่4 วิมังสา อิทธิบาท4ข้อสุดท้าย หมายถึง การสอดส่องดูแล พินิจพิเคราะห์ การตรวจสอบ วัดผล ซึ่งก็คือการใช้ปัญญาเข้ากำกับในการทำงาน มีการตรวจสอบงานอย่างสม่ำเสมอ มีการปรับแต่งแผนงาน หรือรูปแบบการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ คิดวิธีการแก้ปัญหาอย่างรอบคอบเมื่อมีปัญหาใดๆเกิดขึ้น ซึ่งวิมังสาคือสายโซ่แห่งปัญญาที่จะทำให้เราสามารถทำงานที่ยากและท้าทายให้สำเร็จได้โดยง่าย ครับทุกท่านคงเห็นแล้วว่าอิทธิบาท4คือเสาชัยแห่งการทำงานทั้งปวง ซึ่งอิทธิบาท4นั้นมีอยู่ครบถ้วนแล้วในตัวเรา เพียงแต่เราจะใส่ใจนำมาใช้ในการทำงาน หรือการดำเนินชีวิตเท่านั้นเอง ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบด้วยคำคมสั้นๆนะครับ นั่นก็คือ ความรู้ใดๆถ้าไม่นำมาใช้ก็ไม่เกิดผล สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ